สัญญาซื้อขายล่วงหน้าช่วยพอร์ตของท่านมีประสิทธิภาพในการลงทุนมากยิ่งขึ้นลดความเสี่ยงในการขาดทุนและเพิ่มพูนผลกำไรคลิปนี้เรามาดูกันว่าเราจะลงทุนในตราสารอนุพันธ์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่างไร เรามาดูกันการลงทุนในตราสารอนุพันธ์จะทำอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไร Derivative หรือตราสารอนุพันธ์หรือที่รู้จักกันในนามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าสามารถใช้เป็นตราสารทางการเงินและเครื่องมือทางการเงินในการบริหารความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนสามารถใช้ตราสารอนุพันธ์ในการจัดการความเสี่ยงในรูปแบบของ risk management หรือว่าเป็นการ hedging กับ position ของพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงหรือความผันผวนของราคาสินทรัพย์ต่างๆในการลงทุน รวมทั้งตราสารอนุพันธ์หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้ายังสามารถใช้ในการเก็งกำไรจากแนวโน้มหรือทิศทางโดยการใช้ leverage หรืออัตราทดเพียงแค่การวางเงินประกันขั้นต่ำประมาณ 10% จากมูลค่าสินทรัพย์นั้นทั้งนี้ในส่วนของนักลงทุนเดิมๆเลยที่รู้จักกันในส่วนของสัญญาซื้อขายล่วงหน้ายุคแรกๆนักลงทุนมักจะเรียกสัญญาซื้อขายล่วงหน้าว่าสัญญา forward สัญญา forward มีรูปแบบของการตกลงกันในรูปแบบของสัญญาจะซื้อและจะขายสินค้าและบริการในอนาคตโดยรูปแบบของสัญญาจะมีการระบุจำนวนสินค้าและก็ปริมาณต่างๆในสัญญาเอาไว้อย่างชัดเจนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากสัญญา forward เป็นสัญญาที่ไม่ได้มีคนกลางและก็ไม่ได้มีรูปแบบของสัญญาที่เป็นรูปแบบหรือแพทเทิร์นที่ตายตัวพอมีการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านสัญญา forward ในช่วงที่ผ่านมาจึงเผชิญกับอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆหรือมีการผิดสัญญาค่อนข้างมากณปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของสัญญามาเป็นในส่วนของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือเรารู้จักกันในรูปแบบของสัญญา Futures มีรูปแบบคล้ายๆกับ forward แต่มีคนกลางก็คือในส่วนของตลาดเป็นคนกลางเข้ามากำหนดรูปแบบการซื้อขายที่มีลักษณะตายตัวและแน่นอนคนกลางจะเข้ามาทำการควบคุมให้คู่สัญญาผู้ซื้อและผู้ขายปฏิบัติตามเงื่อนไขของสัญญาต่างๆให้เป็นไปตามข้อตกลงดังกล่าวดังนั้นข้อผิดพลาดของสัญญาก็จะลดลงการผิดนัด หรือผิดสัญญาโอกาสที่จะเกิดการฟ้องร้องต่างๆก็จะลดลงทั้งนี้สำหรับประเทศไทยมีการซื้อขายในรูปแบบของตราสารอนุพันธ์หรือสัญญา Futures ผ่านในส่วนของ Thailand Future Exchange หรือว่า TFEX ซึ่งมีการเปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาเป็นศูนย์กลางการซื้อขายตราสารอนุพันธ์เกี่ยวกับตราสารทุนตราสารหนี้และสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆภายใต้พระราชบัญญัติสัญญาซื้อขายล่วงหน้าซึ่งมีคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์หรือว่ากรต.เป็นหน่วยงานกำกับดูแลอีกครั้งหนึ่ง TFEX จะเป็นหน่วยงานกลางในการกำกับดูแลการซื้อขาย ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมในรูปแบบของการออกสัญญาหรือออกรูปแบบตราสารต่างๆ ให้มีมาตรฐานและก็มีรูปแบบที่เป็นมาตรฐานและก็มีความเป็นธรรม นอกจากนี้จะมาทำการกำกับดูแลระหว่างคู่สัญญาก็คือผู้ซื้อและผู้ขาย ให้มีการปฏิบัติหน้าที่ตามเงื่อนไขของสัญญาที่มีการระบุไว้ ดังนั้นการมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ย หรือมีคนกลางเข้ามาคอยกำกับดูแล จะทำให้ประสิทธิภาพในการซื้อขายผ่านตราสารอนุพันธ์ในรูปแบบของสัญญา Futures มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และก็ลดความเสี่ยงในการลงทุนจากสัญญา forward อย่างชัดเจน ทั้งนี้สำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่ต้องการลงทุนในตลาด TFEX อย่างแรกเลยจะต้องมีการทำการเปิดบัญชีซื้อขายกับบริษัทนายหน้าในตลาดอนุพันธ์ก่อน หรือเรียกว่าโบรกเกอร์ ทางนี้ YLG ถือว่าเป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ของตลาดตราสารอนุพันธ์หรือตลาด TFEX ซึ่งนักลงทุนสามารถติดต่อดำเนินการได้สำหรับนักลงทุนที่มีการเปิดบัญชีเรียบร้อยหรือว่าพอร์ตการลงทุนของท่านได้รับการอนุมัติเรียบร้อย อย่าลืมเป็นการโอนเงินวางประกันหรือว่าเงิน margin เข้ามา เงิน margin ณ ปัจจุบันทางตลาด TFEX กำหนดเอาไว้จากมูลค่าทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่จะต้องลงทุนประมาณ 10% จากมูลค่าที่แท้จริง หรือมูลค่าที่มีการอ้างอิงจากสินทรัพย์นั้นๆ TFEX จะเป็นผู้ประกาศอัตราการวางเงินประกันขั้นต่ำหรือว่าเงิน margin หลังจากนั้นนักลงทุนจึงจะสามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้เมื่อมีการโอนเงินเข้าพอร์ตการลงทุนแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนในส่วนของการซื้อขายหากนักลงทุนคาดการณ์ถึงแนวโน้มและทิศทางของราคาสินทรัพย์นั้นๆว่าจะมีการขยับหรือการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นักลงทุนสามารถทำการซื้อในสัญญา Futures หรือเราเรียกว่าการเปิด long ในระดับราคาที่ถูก เพื่อรอให้ราคาขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ไปอยู่ในระดับราคาที่แพง จากนั้นก็ทำการปิดสถานะการลงทุนโดยการขายคืน หรือเรียกสั้นๆว่าซื้อถูกขายแพง ในทางตรงกันข้าม ถ้านักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าแนวโน้มหรือราคาของสินทรัพย์ที่จะลงทุน มีแนวโน้มที่จะย่อตัวหรือมีการปรับตัวลดลง นักลงทุนสามารถเปิดสถานะขายในสัญญา Futures หรือเปิดสถานะ short ในระดับราคาที่สูง รอราคาปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงเป็นไปตามที่คาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ทำการเข้ามาซื้อคืน หรือปิดสถานะการลงทุน โดยเรียกสั้นๆว่าขายแพงแล้วก็มาซื้อถูก ดังนั้นการลงทุนในตลาด TFEX หรือการลงทุนในสัญญา Futures จึงไม่ได้มีขั้นตอนที่ซับซ้อนและยุ่งยากมากนัก นักลงทุนสามารถทำกำไรได้ทั้งในทิศทางตลาดขาขึ้น และทำกำไรได้ในส่วนของทิศทางตลาดขาลงสำหรับคลิปถัดไปนะครับ เรามาติดตามรับชมรับฟังกันว่าจะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุน อะไรดีๆจาก YLG เพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจากทาง YLG นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ